วันนี้นะคะเราจะมาพาไปทัวร์พระราชวังสมัยแต่ก่อนที่มันเป็นซากแล้วนะคะ
เรียกว่าปราสาทหินพนมวัน
ไปดูกันเลย
ที่นี่เรียกว่าอะไรคะ
ปราสาทหินพนมวัน
ปราสาทหินพนมวัน
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สร้างในยุคสมัยขอม ยุคเดียวกันกับปราสาทหินพิมาย
<laughs>
เรียกว่าเป็นปราสาทพี่ปราสาทน้อง
เดินไปข้างใน
สมัยก่อนที่เดินทางก็คือ ระยะทางไกลก็เลยต้องสร้างเมืองที่สำหรับพักเป็นจุดเป็นจุด เพื่อที่จะเดินทางไประหว่าง ปราสาทหินพนมวัน ปราสาทหินพิมาย ปราสาทหิน เมืองต่ำ
นี่คือ
แล้วก็ปราสาทหิน
บรรยากาศข้างในนะคะ ให้ท่านผู้ชมเลือกนะคะว่าจะไปทางนี้ทางนี้หรือว่าทางนี้
อะไรที่ศรีสะเกษ
แต่จริงๆนะคะเราไปทางนี้แล้วนะคะ
เดินเข้าไปดูข้างใน
ติ๊กตักติ๊กตักไปทางไหนดี
เดินเข้าไปดูข้างใน
อ๋อไปทางนี้ค่ะ
ล้อมรอบตัวปราสาทกำลังบูรณะนะคะยังไม่เสร็จ
นี่คือบรรยากาศนะ เขาก็จะมาของ
มีการบูรณะบางส่วน
ห้องตั้งเหมือนแบบ
ตัวปราสาทองค์ใหญ่
ใช่ค่ะ
จะมีปราสาทเล็กๆลายล้อมองค์ใหญ่อยู่นะคะ
อันนี้เป็นประวัติค่ะ อันนี้เป็นที่ตั้งของเสาค่ะเป็นทางเข้า แต่ไม่รู้ว่าเสามันล้ม
นี่ปราสาทองค์ประธาน
ใช่
นี่ค่ะ พื้นที่โดยรอบนะคะ
นี่เดี๋ยวจะพาทัวร์ดูเนาะ ที่ กลัวตกมากค่ะ โอ้แต่กล้องไปก่อนอีกแล้วแม่
นี่ค่ะ
นี่คือบรรยากาศ ของเมือง อันนี้นะคะหนูว่าน่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นปราสาทตรงกลางนะคะเป็นของบ้านเนี้ย
ด้านนอกนะคะ เดินดีๆนะคะ
มาดูข้างในตรงนี้ ต่อไปนะคะเราจะเข้าไปข้างในดีไหมเนี่ย
ไม่เข้าแล้วค่ะ ไป
ไปทางนี้ดีกว่า
ออกแล้วค่ะ
น่าต้องเดินวนไหม
ไม่วนค่ะ จะกลับแล้ว
ก็จะเป็นสองทาง ทางนี้น่าจะเป็นทางไปห้องนอน
ค่ะไป
เป็นเหมือนหลุมนะคะ
กลับค่ะ